นะครับท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก้านก็ได้จัดกิจกรรม KAN Game นะครับผมกิจกรรมนี้เริ่มวันที่ 20 นะครับผมนะชิงคุกกี้ 3,000 คุกกี้นะครับผมใครมานอนอ่างนี่ก่อนนะครับผมได้ 3,000 คุกกี้ไปเลยนะครับผมจะขึ้น QR code ให้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ลองเข้ามากันดูได้นะครับผม
อาโยโยโออาโยโยเออิกติอากติอิกติโตอิกติอิกติโตอิกติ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 อิกโตอิกติโตอาโยโยโออาโยโยเออิกติอากติอิกติโตกูเจ็บคอเหี้ยเพลงเหี้ยอะไรวะ
เอากราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับการ Channel กับอีกเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับเกม Hotel Hideaway นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำท่าต่างๆในเกม Hotel นั่นเองเนาะแต่ผมบางท่าผมก็ลืมนะ ผมก็จะมาสอนท่าหลักๆนะครับผมที่คนส่วนมากเขาทำกันนั่นเองเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนเลยนะครับท่าแรก ก็เอาท่าที่แบบมานั้นก่อนละกันท่าดอกกุหลาบนะครับผมลากจากขีดล่างขึ้นตัวเหลืองนะครับผมนี่ครับผมคือท่าดอกกุหลาบนั่นเองนะครับสำหรับอันนี้นะครับผม ต่อมา ท่าปืนฉีดน้ำนะครับผมนะ สำหรับที่ท่าที่มันแปลกๆอ่ะที่นานๆทีเห็นกัน เนาะท่าปืนฉีดน้ำลากจากหัวมาครับสีเหลืองลากลงมาลากขึ้นลากลง แบบนี้ ท่าต่อมาคือท่าดื่มไวน์นะครับผมนะท่าดื่มไวน์นั่นเองเนาะก็ผมไม่แน่ใจว่าเอาไปทำเป็นท่าคู่ได้ไหมนะสำหรับตัวนี้ก็บางตัวก็สามารถเอาไปทำท่าคู่ได้ เนาะต่อมาก็เป็น ท่าเวทนะครับผมนะ ท่านี้ก็เป็นท่าเวทก็ไปเล่นเป็นท่าคู่ได้ ต่อมาก็ถ่ายรูปนะครับผม เนาะก็ท่าถ่ายรูปก็เป็นท่านี้เลยนะอาจจะขึ้นช้าหน่อยขออภัยด้วย เนาะต่อมานะครับผมถ้าเป็นท่าเต้นต่างๆเนาะถ้าท่าหลักๆเลยก็นี่ครับผมส่วนมากเขาก็ฮิตเต้นท่านี้กันเนาะ นะท่าแบบรูดเสานะครับผมต่อมาเอาแบบแนว แรปแบบเด็กแรป B-boy นะครับผมลากจากหัวลงมาเนี่ย นี่ครับผม นี่ครับท่าแรปต่อมาท่านี้ก็เป็นท่าโบกสะบัดนะครับผมนะ เนาะก็เป็นท่าเต้นแบบพื้นฐานนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นท่า โยกไปโยกมาซ้ายขวานะครับผมนะ ก็เป็นท่านี้นั่นเองเนาะ นะผมสำหรับท่าหลักๆนะก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับไอ้โบกมือหรืออะไรหรือเตะอันนี้น่าจะทำกันเป็นแล้วนะครับผมเพราะว่ามันง่ายอยู่แล้วเนาะสำหรับไอ้ท่าพวกนี้นะครับผมนะก็ท่าหลักๆผมก็ได้สอนนะก็น่าจะประมาณนี้แหละ เนาะ มันจะมีท่าอะไรอีกอะที่มันหลักๆอะนะ ก็ส่วนมากก็เป็นปรบมือ กินป๊อปคอร์นนะครับผมนะชี้ครับผมนะ ก็ส่วนมากเอาไปใช้กัน บ่อยเนาะอันนี้คือห้ามนะครับผม แบบคุ้ยอโลแล้วนะ อันนี้นะครับผมอันนี้คือให้กำลังใจ สู้ๆนะอันนี้คือทหาร ลุงตู่ นะแบบทำความเคารพนะครับผมอันนี้คือก้ม นะครับผม ก็ถือว่าง่ายมากเลยทีเดียวเนาะสำหรับแต่ละท่าเนาะอันนี้ขำ นะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้แหละอันนี้คือโปรย ดอกไม้นะครับผมนะฝั่งนี้คืออะไรวะไม่รู้ลืม ไอ้ฝั่งนี้คือก็มาดิอะไรแบบนี้ นะครับผมแต่ละท่าก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะ ก็ผมได้สอนแค่ขั้นพื้นฐานนะก็ถ้าอันไหนไม่ละเอียดก็ขออภัยด้วยเนาะนี่ครับผมก็ขอจบคลิปไปแล้วก็ขอบคุณนะสำหรับคนที่ติดตามและชมมาตลอดนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ